สวัสดีครับนักเรียนครับ กลับมาพบกันนะครับกับห้องเรียนของคุณครูอั๋นนะครับ กับวันนี้เราจะมาเรียนกันในบทที่ 8 การบอกตำแหน่งและอันดับที่ในแบบฝึกหัดที่ 8.2 นะครับ อันดับที่ของสิ่งต่างๆ นั่นเองครับ ในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เล่มที่ 2 หน้าที่ 5 และหน้าที่ 7 นะครับ วันนี้ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับ เด็กๆนะครับ เปิดไปที่หน้าที่ 5 นะครับของหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มที่ 2 นะครับ ข้อที่ 8.2 อันดับที่ของสิ่งต่างๆนะครับ วันนี้เราจะได้มาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของอันดับที่นะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับสถานการณ์ก็จะเป็นเรื่องของนักกีฬากระโดดไกลนั่นเองครับ เด็กๆดูในรูปนะครับเขาก็จะมีรูปทีมสีต่างๆนะครับ มีทั้งสีเหลือง สีแดง สีฟ้า แล้วก็สีเขียวนะครับ ซึ่งก็จะเป็นนักกีฬากระโดดไกลนั่นเองครับ เรามาดูกันครับ ซึ่งจุดเริ่มต้นนะครับ จะอยู่ที่เส้นตรงนี้นั่นเองครับ แล้วก็ดูครับว่าแต่ละสีนั้นมีสีไหนกระโดดได้ไกลที่สุดนะครับ ซึ่งแต่ละสีก็จะมีชื่อนักกีฬาครับ อย่างสีเหลืองนะครับ ชื่อปูน สีแดงชื่อด้ง สีฟ้าชื่อบุ้ง แล้วก็สีเขียวชื่อโต้งนะครับ โดยกรรมการนะครับบอกว่าผู้ที่กระโดดได้ไกลที่สุดจะเป็นผู้ชนะนั่นเองครับ ซึ่งจากในรูปแล้วนะครับ ตรงนี้แสดงว่าสีเหลืองเนี่ยกระโดดได้แค่นิดเดียวเองครับ คือใกล้ที่สุดเลยนะครับ แต่ว่าสีที่กระโดดไกลที่สุดนั่นก็คือสีเขียวนั่นเองครับ กระโดดได้ไกลที่สุดก็ต้องเป็นอันดับที่1นะครับ แล้วก็เป็นที่2คือสีฟ้าที่3ก็คือสีแดงและที่4ก็คือสีเหลืองนะครับ เพราะว่าโดดได้ใกล้นิดเดียวเองนะครับทีนี้เรามาดูในแบบฝึกหัดนะครับ เขาบอกว่าให้เติมคำตอบ อย่างอันแรกนะครับ กระโดดไกลได้เป็นอันดับที่1ใครครับนักเรียนกระโดดไกลได้เป็นอันดับที่1ก็คือเด็กชายโต้งนั่นเองนะครับ เด็กชายโต้งกระโดดได้เป็นอันดับที่1นักเรียนก็เขียนชื่อของโต้งลงไปนะครับ ต่อไปครับกระโดดไกลได้เป็นอันดับที่2ดูสิครับใครเป็นอันดับที่2บุ้งนะครับ บุ้งนะครับ เราก็เขียนชื่อบุ้งลงไปในอันดับที่2ครับ และอันดับที่3เป็นใครนะ จะได้เหรียญทองแดงนะครับ อันดับที่3ก็เป็นโด้งนั่นเองนะครับ ดังนั้นที่1ก็ได้เหรียญทองที่2ได้เหรียญเงิน และที่3ก็ต้องได้เหรียญทองแดงนะครับ ดังนั้นตรงช่องอีก3ช่องตรงนี้ให้เด็กๆเติมกันเองนะครับ คนที่ได้เหรียญทองแดงก็คือที่3นะครับ ใครครับที่3โด้งเราก็เติมชื่อลงไปให้ตรงกับเหรียญทองและเหรียญเงินนะครับ เด็กๆลองทำกันดูนะครับ ต่อไปครับไปดูที่หน้าต่อไปหน้าที่6นะครับการแข่งขันวิ่งเก็บของนะครับมีนักกีฬาทั้ง4สีเช่นเดิมนะครับสีแดงสีเหลืองสีเขียวแล้วก็สีฟ้าเรามาดูกันนะครับว่าการวิ่งเก็บของซึ่งในถาดวงกลมนั้นคือของที่แต่ละสีวิ่งมาเก็บได้นะครับ ว่าแต่ละสีนั้นเก็บของได้จำนวนทั้งหมดกี่ชิ้นซึ่งเขาก็บอกว่าสีหรือว่าผู้ที่เก็บของได้มากที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะนะครับทีนี้เรามาดูกันครับอย่างสีแดงวิ่งเก็บของได้ทั้งหมดกี่ชิ้นครับสีแดงเราก็มานับตรงนี้นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8ได้8ชิ้นนะครับเราก็เติมเลข8ลงไปนะครับต่อไปครับสีเหลืองวิ่งเก็บของได้ทั้งหมดกี่ชิ้นครับนับครับ1 2 3 4 5 6 7ได้7ชิ้นเราก็เติมเลข7ลงไปนะครับต่อไปสีเขียววิ่งเก็บของได้ทั้งหมดกี่ชิ้นครับสีเขียวนับครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9ได้9ชิ้นครับเขียนเลข9ลงไปนะครับและสุดท้ายครับสีฟ้าเก็บของได้ทั้งหมดกี่ชิ้นครับนับครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ได้10ชิ้นนะครับทีนี้เด็กๆลองมาดูครับเขาให้มาเรียงลำอันดับนะครับว่าสีที่เก็บของได้มากที่สุดจะต้องเป็นอันดับที่1เรามาดูกันครับสีไหนที่เก็บของได้มากที่สุด นั่นก็คือสีฟ้านะครับเก็บได้ทั้งหมด10ชิ้นด้วยกันสีฟ้าก็ต้องเป็นอันดับที่1นะครับเราก็มาดูว่า สีฟ้าอยู่ตรงนี้นะครับสีฟ้าเราก็เติมเลข1ลงไปนะครับ ต่อไปสีที่ได้น้อยลงมาก็คืออันได้9ชิ้นสีเขียวสีเขียวแล้วก็เติมเลข2ลงไป ต่อมาสีที่ได้อันดับต่อมา7หรือ8ครับต้องเป็น8ก็คือสีแดงสีแดงได้เป็นอันดับที่3และสุดท้ายได้น้อยที่สุดได้7ชิ้นก็เป็นอันดับที่4สีเหลืองเด็กๆเขียนลำดับให้ถูกต้องนะครับ ต่อไปครับไปดูที่หน้าต่อไปหน้าที่7ครับ เรื่องของการแข่งขันกีฬาเช่นเดิมนะครับแต่ว่าเป็นการใช้สถานที่ซึ่งเป็นอาคารกีฬานะครับในอาคารนี้มีทั้งหมดด้วยกันกี่ชั้นครับดูสิครับ1 2 3 4 5มีทั้งหมด5ชั้นด้วยกันซึ่งแต่ละชั้นก็จะมีการแข่งขันกีฬาแต่ละประเภทนะครับอย่างชั้นที่1ข้างล่างสุดแข่งวอลเลย์บอลครับชั้นที่2แข่งบาสเกตบอล ชั้นที่3แข่งปิงปองชั้นที่4แข่งแบดมินตันและชั้นที่5แข่งฟุตซอลทีนี้ เราจะมาตอบคำถามกันนะครับ อันแรกการแข่งขันวอลเลย์บอลจัดขึ้นที่ชั้นเท่าไหร่ครับวอลเลย์บอล วอลเลย์บอลตรงนี้ชั้นที่เท่าไหร่ครับ ชั้นที่ 1 ครับ เราก็เติมเลข 1 ลงไป ต่อไปครับคำถามข้อต่อไป การแข่งขันปิงปองจัดขึ้นที่ชั้นเท่าไหร่ครับปิงปอง ดูสิครับปิงปองอยู่ตรงไหนเจอแล้วปิงปองอยู่ชั้นที่ 3 เราก็เติมเลข 3 ลงไปครับ ต่อไปครับคำถามต่อไป ชั้นบนสุดจัดแข่งขันกีฬาอะไรครับบนสุด บนสุดก็คือข้างบนสุดเลยคือชั้นที่ 5 แข่งฟุตซอลนะครับ เด็กๆก็เอาคำว่าฟุตซอลมาเติมลงไปในช่องว่างตรงนี้เขียนเลยนะครับว่าฟุตซอลนะครับ ดูจากตัวหนังสือตรงนี้แล้วเขียนลงมาครับ ต่อไปข้อนี้ถามว่าพรนิภาจะไปเชียร์เพื่อนที่เป็นนักกีฬาแบดมินตัน พรนิภาต้องขึ้นไปที่ชั้น พรนิภาไปเชียร์เพื่อนที่แข่งแบดมินตัน นี่เองครับแบดมินตันอยู่ชั้นที่เท่าไหร่ครับ ชั้นที่ 4 นักเรียนก็เติมเลข 4 ลงไปในช่องว่างนะครับ ต่อไปครับ กองเชียร์ที่ขึ้นไปเชียร์กีฬาฟุตซอลของทีมตนเอง และต้องการมาเชียร์กีฬาวอลเลย์บอลต่อ ต้องเดินลงมา กี่ชั้นครับอันแรกเลยเขาบอกกองเชียร์ขึ้นไปเชียร์ฟุตซอล ฟุตซอลอยู่ชั้นนี้ครับ อยู่ชั้นที่ 5 นะครับ ฟุตซอลอยู่ชั้นที่ 5แต่ว่าพอเชียร์เสร็จแล้ว อยากจะลงมาเชียร์เพื่อนต่อที่แข่งวอลเลย์บอล ต้องลงมากี่ชั้นครับ 1 2 3 4ต้องลงมาถึง 4 ชั้นถึงจะได้มาดูวอลเลย์บอล เด็กๆก็เติมเลข 4 ลงไปในช่องว่างแบบนี้นะครับ โอเคครับ ก็ขอให้นักเรียนตั้งใจทำและทำให้เสร็จนะครับสำหรับวันนี้คุณครูต้องลากันไปก่อนแล้ว ก็ขอให้นักเรียนมีความสุขกับการเรียน และถ้าโควิดหายเมื่อไหร่ เรามาเจอกันที่โรงเรียนนะครับสำหรับวันนี้คุณครูต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ